ครับ สวัสดีครับ พบกับโปรยางและก็แบตเตอรี่ของบริษัทโตโยต้าอำนาจนะครับ วันนี้ยางเราก็ยัง สาม แถม หนึ่ง นะครับ จะมี ดันลอปนะครับ ขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ตอนนี้ สาม แถม หนึ่ง นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับ แล้วก็มีโยโกนะครับ โยโกตัวนี้ก็ สาม แถม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ เก้าพันถ้วนนะครับ สาม แถม หนึ่ง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลย ผ่อนนาน สิบ เดือนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิต แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเรา นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าสนใจเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตก็ ติดต่อได้ที่โตโยต้าอำนาจนะครับ
หรือ
เดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร ศูนย์สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ หรือขอบคุณครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ